พี่ทอง พี่ทองใส่แว่นให้ชมนะคะ โอ้ยแม่มันฟ้ามืดมาอีกแล้วแม่ ฝนจะตกอีกแล้วมันมืดมาก พี่ทองก็จะใส่แว่นให้เราแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะเขี่ยออกนะคะ เขาไม่ชอบนะคะ ไม่มีใครชอบนะคะ ก็ ถ่ายคลิปเด็กๆมาให้ชมกันนะคะ ถ่ายคลิปเด็กๆมาให้ชมกันสำหรับ ฝนก็ตกเลยนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ ตื่นขึ้นมาช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ แย่มากนะคะ แย่มาก ทำให้มันเฉอะแฉะน่าเบื่อ ไปไหนก็ลำบากนะคะ อันนี้แม่เฟื่องนะคะ แม่เฟื่องมากินอาหารนะคะ มากินอาหารเมื่อเช้านี้นะคะ แม่เฟื่องของเราแผลหายดีแล้วนะคะ แม่จำปาก็ชมวิวนะคะ ชมวิว แม่จำปานี่ก็สบายแล้ว ทำหมันแล้วนะคะ ต่อไปก็ จะเป็นแม่สำลีนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายคลิปมันจะถ่ายไปถึงแม่สำลี สบายแล้วเหมือนกันนะคะ ชิลๆเลย ใช้ชีวิตง่ายๆแล้วนะคะ ไม่มี การติดสัดอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าทำหมันเรียบร้อยจากผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาน้องนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกของแม่สำลีนะคะ ลูกของแม่สำลีพยายาม ตีสนิทอยู่นะคะ จะเอาเขาไปทำหมันนะคะ เพราะว่าเขาเขาแบบกลัวคนมากขนาดนกให้อาหารเขาทุกวันเขายังแบบไม่ไม่ค่อยไว้ใจเราเลยนะคะ อันนี้เป็นบัวขาวนะคะ บัวขาวมาเดินเล่นที่ทุ่งนา แล้วบัวขาวก็มองเห็นควายที่อยู่ข้างหน้านะคะ ทางกลับบ้านนะคะ เขาจะลังเลนะคะ บัวขาวเขาไม่ชอบควายนะคะ บัวขาวเขาเขาเห็นควายแล้วเขาจะกลัวนะคะ เขาจะไม่กล้าเดินไปเลยนะคะ เขาจะกลัว กลัวสัตว์ใหญ่อะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าทุกครั้งที่เขาเห็นเขาจะหยุดแล้วเขาจะไม่เดินนะคะ เขาจะกลัว พูดถึงบัวขาวก็ พูดถึงบัวขาวก็ได้เวลา เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่นุกกังวลอยู่มากนะคะ เพราะว่าบัวขาวนี่ เมื่อวานนี้มีตัวเมีย เดินผ่านหน้าบ้าน มันมันเดินมาหน้าบ้านนะคะ แล้วขาวมี ขาวมีอาการแบบว่า เหมือนอยากออกไปหาเที่ยวสาวแล้วนะคะ ขาวนะคะ คือวัคซีนเขาจะทำเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ขาวเนี่ย วัคซีนเข็มสามเนี่ย นุกก็ได้ปรึกษาคุณหมอนะคะ ว่าน้องจะทำนี่นะคะ เขาเห็นตัวเมียตัวนี้ เขาคงจะได้กลิ่นกันนะคะ เขาอยาก เขาดื้อแบบอยากออกไปหาตัวเมียให้ได้นะคะ นุกคิดว่าถ้าถึงเวลาที่เดือนนี้เป็นเดือนเก้าเดือนสิบแต่ภาษาบ้านนอกเขาบอกว่า หมามันจะติดสัดช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ถ้าเขาติดสัดขึ้นมาจริงๆเขาจะแบบโอ๊ยเอาไม่อยู่นะคะ ถ้าเขาเห่าโวยวายนี่ข้างบ้านด่าเลยนะคะ ด่าเลย เพราะว่าเขามีหลานน้อยเขาจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ นี่แหละค่ะกำลังกลุ้มใจตรงนี้อยู่เลยนะคะ ทำวัคซีนเสร็จนุกก็อยากจะทำหมันให้ขาวนะคะ เพราะว่ายังไงจะช้าจะเร็วมันก็ได้ทำ แต่ว่าถ้าเราป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ เขาจะได้ไม่ต้องแบบว่ากระวนกระวายเห่าหอนอยากออกไปหาเที่ยวรบกวนแบบว่า ทั้งบ้านเราทั้งบ้านเขาด้วยล่ะค่ะ ถ้าบ้านไหนมีหมาที่เห่าหอนที่ตัวเมียติดสัดนี่โหลำบากมาก ลำบากแบบข้างบ้านเราไม่ได้หลับได้นอนเลยนะคะ จะมีหมาตัวผู้มาเป็นฝูงเลยนะคะ มาเห่ามาหอนมาแย่งตัวเมียกันเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละค่ะเป็นอะไรที่นุกกังวลกับขาวอยู่นะคะ ตอนนี้ว่าอยากให้ขาวได้ทำหมันนะคะ อยากให้ขาวได้ทำหมัน เอ่อ ก็ท่านใดที่เคยบอกว่าให้นุกเอาขาวมาดูแลแล้วก็จะช่วยเหลือสนับสนุนขาวก็ <laughs> ขาวถึงเวลาที่จะขอความช่วยเหลือแล้วนะคะ ช่วยเหลือขาวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ